สี่
สวัสดีครับเพื่อนๆครับเช้านี้อยากจะ รีวิวกาแฟ Starbucks ยามเช้านะครับใน รสชาติที่มีความเข้มนิดหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น French roast สไตล์ฝรั่งเศสนะครับ นี่ Italian roast นี่ก็เป็น เอสเปรสโซ่นะครับ แต่ที่อยากจะรีวิววันนี้ก็เป็นกาแฟแบบ ไทยๆนะครับก็คือ ม่วนใจเบลนด์ เขาบอกว่ารายได้นี่ก็จะ เข้า community ของ ทางผู้ปลูกกาแฟนะครับนี่เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ม่วนใจเบลนด์แกะเลยนะครับแกะเลย ห่อนี้545 บาทนะครับ545 บาท 545 บาท เราสั่งให้เขาบดละเอียดนะครับเพราะว่าการซื้อกาแฟ Starbucks เนี่ย เขาจะถามว่า คุณเป็นเครื่อง ทำกาแฟแบบไหนนะครับ นี่เราก็เคย บอกเขาไปว่าเอาเบอร์ละเอียดสุดทีนี้ วิธีการชงของ Starbucks เขาเนี่ยนะครับเขาจะใช้ ประมาณ4ถ้วยตวง ต่อน้ำ1แก้วแต่ว่าผมว่ามันจะ เข้มไปหน่อยนี่ผมก็จะเอาแบบ4ถ้วยตวงฮะอันนี้ม่วนใจนะฮะ หอมดี เพราะว่าสูตรแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้เราก็ใช้ ถ้วยกรอง เขาเรียกว่าฟิลเตอร์นะ ใส่ฟิลเตอร์ครับใส่ลงไป ฟิลเตอร์ลงไปนะครับหนึ่งถ้วยลงไปก็ ตักกาแฟ ทำให้อาจารย์ผมด้วยก็สัก4 1 2 3 3นิดๆนะ4บางๆแล้วแต่นะฮะ เสร็จแล้วก็ นี่มันคงมีผสมหลายอย่างเบรก ครับเก็บลงไป เก็บนะครับทีนี้ก็ เติมน้ำใส่เข้าไป นี่ครับ น้ำ เราทาน2คนก็ 2แก้ว ใส่เข้าไป นิดนึงก็ได้นะ จริงๆก็คือทำแล้วถ้าเราทำทานเองแล้วเนี่ย แก้วที่1แก้วที่2เรียบร้อยเลยเราจะใส่น้ำอีกก็ได้ครับมันก็ยังพอมี ความหอมอยู่ก็ปิดฝานะครับ กด แล้วรอสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยอ่านใหม่จ้ะ หลังจากผ่านไป 3 นาทีนะครับ เราก็ได้ กาแฟ Starbucks Muan Jai ที่เราต้มเองนะครับความเดือดก็ยังมีอยู่ โอเคแต่ว่าเราก็จะ ได้2แก้วครับ2แก้ว แก้วที่1นะครับ แล้วก็แก้วที่2แก้วที่2เดี๋ยวเราก็ลองชิมดู รสชาติจะจางๆนิดนะฮะอาจจะไม่ได้เข้มเอสเปรสโซ่ เป็นกาแฟยามเช้าที่ดีมากก็ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับถ้าใครสนใจ มีเครื่องที่บ้านก็ลองกาแฟม่วนใจ ของ Starbucks ได้ครับขอบคุณครับ